มาทายกันค่ะว่านี่คือกล่องอะไรเอ่ยอ่ะอ่ะเดี๋ยว tulip เฉลยก็ได้ค่ะ นี่คือน้ำพริกปูม้ารสมือนาง tulip สอยมาหนึ่งกล่องเลยมีทั้งหมด หก กระปุกนะคะ หรือเราจะสอยแค่กระปุกเดียวก็ได้ค่ะ กระปุกละ เจ็ดสิบ กรัม มีทั้งหมด สาม รสชาติด้วยกันนะคะ ส่วนผสมหลักๆ ก็จะเป็นเนื้อปูม้าเต็มๆคำสูตรแรกจะเป็นน้ำพริกเนื้อปูคั่วกลิ้งนะคะ เปิดฝาก็ใช้ช้อนแงะๆแบบนี้นะคะ ทุกคน มีเนื้อปูม้าผสมกับเครื่องเทศน้ำพริกเนี่ยส่งตรงมาจากหาดใหญ่สงขลาเผ็ดจัดจ้านรสคั่วกลิ้งชัดมาก ต่อไปก็จะเป็นน้ำพริกมันปูนะคะ ตามชื่อเลยมันปูเน้นๆ หอมมันนัว tulip กินกับผักสดคือแบบละมุนลิ้นมากเลยค่ะทุกคน รสชาติสุดท้ายจะเป็นน้ำพริกเนื้อปูม้าค่ะ สินค้าเนี่ยสามารถจัดเก็บได้โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ หากเรายังไม่ได้เปิดกระปุกแต่เปิดกระปุกแล้วก็ควรแช่ตู้เย็นค่ะ ก่อนรับประทานก็เข้าไมโครเวฟสัก สามสิบ วินาที กลิ่นจะหอมๆนะคะ เนื้อปูจะละเอียดเพื่อรสชาติกลมกล่อมเผ็ดกำลังดี อร่อยคู่ทุกมื้อข้าวนะคะ กินกับข้าวสวยเล่นๆ หรือว่าไข่ต้มง่ายๆก็ได้ค่ะ แถมค่าตัวจับต้องได้ด้วยนะคะ ทุกคน